ก้านยาวใช่ไหมครับโอ้เนื้อสวยจังเลย ใกล้หน่อยครับ
เนื้อเปลือกบางเปลือกบางเจี๊ยบเลย
บางเม็ดลีบ ดูเม็ดครับ เล็กมาก สวัสดีนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดสะพานสี่นะครับอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ ด้านหน้าผมก็จะเป็นร้านป้าอู้กับลุงแมนนะครับก็เป็น ทุเรียนหมอนทองนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับวันนี้ ร้านจะอยู่ข้างๆศาลพระภูมินะครับ หมอนทองเนื้อดีหวานมันกรอบนอกนุ่มในนะครับ
โอเคโอเค จิ้มเลยไม่ต้องคัดใส่ แกะไหม
เออ
จ้ะ เอาให้ใส่กล่องนะให้เขา
วันนี้ก็ยังอยู่ที่ราคา โลละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ
ทานโนโน
นะฮะลุง ลุงแมนนะครับโอ้ไซส์ใหญ่เลยนะครับ
ครับผม
สวัสดี
ครับสวัสดีครับผม
ลุงแมนครับผมไม่ได้มาหานานเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับช่วงนี้ราคาทุเรียน
ก็ ราคาดีครับราคา
ราคาดีนะ
ขึ้นมากเลยตอนนี้
ครับผมโอ้วันนี้ทำไมมีผู้ช่วยเยอะจังครับวันนี้สี่คนเลย
ครับ ไม่ทันไม่ทัน
<laughs> ไม่ทันนะ วันนี้มีอะไรมาด้วยครับวันนี้เห็นผมเดินผ่านมา
ก้านยาว
มีก้านยาวมาด้วยนะ
ก้านยาวกับชะนี
มีก้านยาวแล้วก็มีชะนีนะครับ
ครับผม
เนี่ยก้านยาว
นะครับ ก้านยาวใช่ไหมครับโอ้เนื้อสวยจังเลย โลเท่าไหร่ครับพระอุ
เท่ากับหมอแล้วจ้ะ
เท่ากับหมอนทองเลย
ครับ
ร้อยแปดสิบบาท
ครับ ที่จริงมันแพงกว่านะ
อืม
แต่ป้าขายเท่ากัน
อ่าครับผมอ๋อที่จริงนี่คือมันจะแพงกว่าหมอนทองด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าขาย เท่ากัน เดี๋ยวผมพาทุกคนดูหมอนทองก่อนนะครับ
ปีนี้จะไปสวนไหมเนี่ย
ปีนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ไปครับไปน่าจะประมาณสักวันที่ สิบแปด สิบเก้าเนาะ ช่วงหน้า อ่ากลางๆเดือนพฤษภาใช่ไหมครับทุเรียนจะออกเยอะนะ
ไม่ได้ไม่เป็นไร
โอ้นะฮะขอดูใกล้ๆหน่อยครับนี่
ครับผม
จะสวยไปไหนครับ
ไปไหน เราจะให้สวยกว่าทุเรียนนี่ก็ต้องแม่ค้าแล้วล่ะ
<laughs> สวยกว่าทุเรียนก็ต้องแม่ค้าแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
<laughs> วันนี้ เห็นมีสุมาลีมาด้วยนะ
ครับ
โลละเจ็ดสิบบาทนะครับ แบบเป็น
ขายยาก
กล่องนะกล่องละห้าสิบบาท ใครที่อยากกินนะครับ สุมาลี ช่วงนี้ก็จะออกมาพร้อมๆกันกันกันกับทุเรียนใช่ไหมครับลุงแมน
ครับผม อันนี้ก็เริ่มเริ่มมีมังคุดแล้วนะ
อ๋อไม่สิบบาทนะ ป้า อ๋อ ก้านยาว ก้านยาวกับชะนี แม่ไปกินชะนีไม่ใช่เหรอ
นี่ครับวันนี้ก็มีหลายไซส์นะครับ เอาใจสายทุเรียนเลยนะครับ นี่น่าจะ สี่ห้ากิโลได้นะครับ นี่น่าจะเป็นหมอนทองนะครับ
ขอใช้ดูเลย มันมีได้ใช้น้องมันของ
นี่ตัวนี้เนื้ออะไรครับเนี่ย
อันนั้นชะนี
อันนี้เป็นชะนีนะครับ
ชะนีไข่
อันนี้ชะนีไข่อันนี้จะเป็นก้านยาวเนาะ
ร้อยสิบบาท ใช่ใช่แล้วหัวสีชมพู
วันนี้ขายสี่คนเลยนะครับวันนี้
ใช่
อ่าตัวหน้าร้านนี่คืออะไรครับเนี่ย
ไม่ทัน อันนั้นคือถุงสวมนิ้วอะครับ
เอาไว้ให้ลูกค้า
ใช่
ใส่นิ้วแล้วก็แตะดูเนื้อนะครับนี่โอ้ทันสมัยมากเลยนะครับตอนนี้
ใช่ใช่
ทำไม พอดี
เยี่ยมมากครับ
พอดีไปเจอฮาร์ดแวร์เลยซื้อมาเลย
อ๋อซื้อมาที่ฮาร์ดแวร์ใช่ไหมครับเบอร์โทรร้านป้าอู้นะครับ ก็จะเห็นป้ายช่อง YouTube ผมเลยนะครับ
ลูกค้าสั่งทุเรียนกันใหญ่แล้วต้องไปส่งอีก
ตอนนี้ยังมีลูกค้าโทรมาสั่งไหมครับต่างจังหวัดไหม
ครับ สั่งส่งครับไปส่งชุมพรไปหกลูก
เยอะมาก
ชุมพรนะ
ใช่
ที่จริงชุมพรเขาก็มีทุเรียนเขาเหมือนกันนะ
ใช่แต่เขาอยากกินทุเรียนที่นี่ไงเขาดูเขาดูเราเขาก็อยากกินไง
อ่า ครับผม
เขาก็เลยโทรมาสั่ง
ก็ยังส่งอยู่เนาะ
ใช่
ก็ส่งตามที่ส่งไหวนะครับครับผม <laughs> ไม่ได้ส่ง เยอะ
ไม่ได้ส่งเยอะ
อ่าเพราะว่าพวกลุงแม่บอกยังไม่ยังไม่ค่อยถนัดเรื่องนี้
ครับยังไม่ค่อยถนัด
ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวชิมให้ดูครับอันนี้เป็นก้านยาวร้านป้าอู้ลุงแมน แต่เม็ดเขาจะใหญ่หน่อยนะครับทุกคนแต่ว่าก็กินอร่อย
แล้วเอาไปฝากแฟนด้วย
ครับ อืมครับ ขอบคุณครับ
วันนี้มาคนเดียวเหรอ
มาคนเดียวครับวันนี้ อืมรู้ไหมผมขอกระดาษทิชชู่หน่อยครับ อืม อ่า ลาบปากไปอีกหนึ่งภูครับวันนี้ จะเละหน่อยนะครับ เนื้อจะไม่เหมือนหมอนทอง
คะ
อืมอืมครับ เละหน่อย แต่ว่าอร่อยครับ
นะ
ไปนะครับเดี๋ยวมาดู
มีเงาะประมาณ
บรรยากาศ การขายแล้วก็วิธีปอกทุเรียนนะฮะของลุงแมนแล้วก็
เลย
ป้าอูกันนะครับ
สวยเนื้อสวย เต็มเลยนะ
สี่โล
เมื่อกี้สองโลกว่า
โลสี่
เนื้อเนื้อสวยแบบนี้เลย
เนื้อไหม
ครับผม อันนี้เดี๋ยวไปกินที่บ้านต่อนะครับ
ครับ
นี่เป็นก้านยาวนะฮะ ลุงแมนให้ฟรีนะครับ
ใส่ถุงผม ผมไปนิ้วอะค่ะ
ดูเนื้อดูเนื้อเนื้อสวยครับเนื้อสวย
จิ้มดู จ้ะจิ้มเนื้อดู
นี่นะครับ
ได้
ลูกค้ามาที่ร้านนะครับ
แล้วก็ใส่ถุงขยะนะคะ
แต่ ดูเนื้อได้นะครับก็
สี่ร้อยสามสิบบาท
ป้าอูลุงแมนจะมี ปอกนิ้วปอกนิ้วนะครับใส่นิ้วแต่ดูได้นะครับ
พร้อมเลย
ช่วยพนักงาน
ล่าสุดลูกค้าจากชุมพรนะครับเพิ่งสั่งไปกี่ลูกนะครับ
วันนี้วันนี้
หกลูก
หกลูกเลยนะครับโอ้โห
เทพอีกสองแปดลูก
ครับเทียบ
กรุงเทพอีกสอง ต่างจังหวัดนะครับใครที่อยากกินทุเรียนสวยๆร้านป้าอุ๊ลุงแมนก็
เชียงใหม่ก็ไปหก
โทรมาสั่งได้นะมีเชียงใหม่ด้วยนะโอ้เดี๋ยวนี้โกอินเตอร์
เชียงใหม่เชียงใหม่หกลูก
มีหลายจังหวัดแล้ว
ใช่เชียงใหม่ลำพูน
ทั่วเลย
ชุมพร
<laughs> มีทั่วแล้วนะตัวนี้นะ
พวกลองลอง
เลยไปเลยมาเมื่อวานไปส่งเลย
ครับ ไปส่งที่เลยมาครับ
ใช่ เขาสั่งมา
อีกหน่วยนี้อาจจะได้ไม่ต้องมาขายที่หน้าร้านแล้วมั้งเนี่ย
พวกลองลอง
ส่งอยู่บ้านอย่างเดียวออนไลน์อย่างเดียวเลย <laughs> วันนี้ลงสี่ร้อยกิโล
หมอนเป็นไรจ้าหมอน เดี๋ยวเลิกงาน
ลูกนี้กี่โลนะครับลุงแมน
สองโลสี่
สองโลกับอีกสี่ขีดนะครับ
สี่
ครับ
เนื้อเปลือกบางเปลือกบางเจี๊ยบ
เปลือกบางเม็ดลีบ สโลแกน ลุงแมนนะเขาจะรีบไปไหน
ครับ
อืม
รีบจริงๆหรอก
ไม่รีบไปไหนนะครับ
เมียมันเอาพรุ่งนี้ทุเรียน
ตัวนี้กรอบนอกนุ่มในเนาะ ดูจากเนื้อ
กำลังเลยเนื้อกำลังวันนี้
เนื้อกำลังกินพอดีเลยนะครับ ร้านป้าอุ๊กับลุงแมนนะครับจะขายอยู่ข้างศาลพระภูมินะครับ พิกัดที่ตลาดนัดสะพานสี่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ วิ่งไปทางนู้นก็จะไป บ่อวินนะครับด้านหลังผมก็จะไป มาบยางพรนะครับนะฮะ ร้านจะอยู่ใกล้ๆกับวัดมาบยางพรนะครับ วันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับราคาก็ยังคงที่อยู่นะครับ วันนี้จะมีก้านยาวแล้วก็ชะนีด้วยนะฮะ
ก้านยาวหาม ก้านยาวมันต้องกินสุกนะไอหาไม่อร่อย
ถ้าตัวเนี้ยแบบที่โชว์เนี่ยประมาณไหนครับ
อะไรอ่ะอ๋ออันนั้นก็นุ่มๆหน่อยชะนี
ตัวนี้ตัว ชะนี ครับ
ไม่ไม่ไม่กรอบ
ของบ้านนี้เลยใส่ถุงมือจิ้มเนื้อจ้ะ ใส่ถุงจิ้มเนื้อ
ลูกค้าแตะได้นะครับ
แตะเนื้อดู
นะฮะ ใส่ นิ้วเขาแล้วก็แตะเนื้อดูได้นะครับ
ไม่เป็นไร ดูก็รู้แล้วเนี่ยเนื้อสวย แกะไหมอ่ะ โอเค สามร้อยหกบาท
ก้านยาวลูกจะสวยมากนะมันจะกลมเลยนะครับ
แต่ผ่ายาก
อืมอันนี้สวนจากจันเลยไหมครับ
สวนอนนท์เนี่ย
สวนอานนท์เลยนะครับอ๋อเขามีหลายสายพันธุ์นะ
ครับ เขามีหลายสายพันธุ์
ครับ
สามร้อยหกบาทใช่ไหม จ้า หาร่องยากมาก
ร้านนี้เหรอ
มีกี่ภูครับ
มีเต็มห้าภูค่ะ
อ่าห้าภูนะ ห้าภูเต็ม
โอเค โอเค เอานุ่มพอดีกิน
หมอนใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
เอาหมอนใช่ไหม
ครับใช่ครับ
พ่อสุกพอดี
ดีพอดี ประมาณกิโลดีครับลูกประมาณ
วันนี้น่าน่าจะเป็นวันแรกเลยนะครับที่ผมมาถ่ายแล้วป้าอูกับลุงแมนเอามาลง
ใช่
สามสายพันธุ์นะครับปกติจะมาแค่หมอนทองอย่างเดียว
ใช่ ใช่
นี่นี่เป็นหมอนทอง
ลองนี่ ลองลูก
หาลูกเล็กๆนะครับแต่ว่าเนื้อเต็มมากครับ
เบบีน่ารักลอง ลองกิน
ให้ชิมอีกแล้วเหรอ
โอ้ยชิมเลยหวาน
<laughs> มา
หวานมันจริงๆ
เดี๋ยวชิมดูอีกภูหนึ่งแล้วกัน
นี่ก็ได้
จับเลยครับ
เอาเลยเอาเลย หลานสาวกินเมื่อกี้บอกอร่อยมาก
อืม ชิมแค่นี้พอแล้วครับทุกคน นะฮะ ดูเม็ดครับ เล็กมาก หมอนทองเนี่ยก็คือหมอนทองครับมันอร่อยจริงครับ อืม
เนื้อเหนียวนะ
ครับ ผมว่าหมอนทองนะลุงแมนอร่อยสุดแล้ว
ใช่ใช่
ครับ
อร่อยจริง
แต่แล้วแต่ ทางนี้ทางนั้นก็แล้วแต่ลูกค้าจะชอบเนาะมันมันก็อร่อยทุกสายพันธุ์
อ่า
แต่สำหรับผมผมว่าหมอนทองเนี่ย
หมอนหมอนอร่อย
มัน อร่อยสุดแล้วกินง่ายเพราะว่ามันมันไม่เละมันมันไม่ติดมือ
อ่าเนื้อมัน
มันกรอบนอกนุ่มใน
เม็ดเนื้อมันเหนียวเม็ดเล็ก
มาดูครับทุกคน เม็ดเล็กนิดเดียวเอง อืมเนี่ย
อร่อยไหมคะ
อืมตัวเล็กอร่อยไหม
อร่อยค่าเปล่า ขอบคุณครับ
อ่ะขอให้หมดเลยพูนี้ ยั่วๆ เอฟ ซี นะครับ
อร่อยเลยพอแล้ว
ดูดิครับ
อร่อยจริงอร่อยจริง
อร่อยจริงครับ เม็ดเล็กจริงครับ ไม่มีที่ติเลย
คนถึงนิยมกินในของเนี่ย
เดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องดีก่อน
ได้
อืม อ่า โอเคฮะ เอาเม็ดออกไปเลยครับ เล็กนิดเดียว
ครับผมเรียนเนื้อดีนะจ๊ะ
อร่อยมากลุงลุงแมนขอบคุณมากครับ
อร่อยอร่อยจริงๆก็เหนียว